สวัสดีครับ คราวนี้มาถึงตอน 2 กันนะครับ ที่ผมเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะเขียนว่า emulation เท่ากับ esc/pos ตัวนี้ได้มาได้อย่างไงนะครับ ได้มาจากการที่เราเปิดฝากระดาษแล้วกดปุ่มโหมดแล้วก็ฟิตทิ้งไว้นะครับ จนกระทั่งมันขึ้นมา ถ้ามันไม่ขึ้นมาเป็นโหมดนี้เนี่ย คุณจะปริ้นจากโปรแกรมบน iPad ไม่ได้ครับนะครับ เดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับ จนไฟ Error กระพริบ 5 ครั้งนะครับ พอมันขึ้นคำว่า Setup Mode ปิดฝาลงไปใหม่นะครับ ตอนนี้มันขึ้นว่า Star Print ถ้าเป็นโหมดนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องทำใหม่นะครับ กดเหมือนเดิม จนมันขึ้นคำว่า Setup นะครับ ปิดลงไป คราวนี้แหละ เห็นไหมครับ มันขึ้นว่า EMU ESC POS แล้วครับ นะครับ ทีนี้เสร็จแล้วเราปิดเครื่องก็เปิดเครื่องทีหนึ่งปึ๊บ ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มปิดเปิด เปิดเครื่องหนหนึ่งนะครับ จนกระทั่งมันต่อกับ iPad นะครับ เพราะว่ามันจะต่อเองอัตโนมัตินะครับตึ้งต่อเรื่องเอ่ยปึ๊บต่อแล้วเห็นไหมครับ เห็นเครื่องหมายบลูทูธขึ้นมาแล้วไฟกับไฟสีฟ้ากระพริบ ทีนี้เรามาดูที่ Star ที่ Square นะครับ มันจะขึ้นว่า Printer Connected นะครับ ลองจาก Square ก่อนนะครับ ตัวนี้เราก็ไปที่ Setting นะครับ แล้วก็ไปที่ Printer นะครับ มันจะเห็น มันจะ detect ของมันเองครับ นะครับ เราไม่ต้องเลือกอะไร หรือว่าถ้ามันไม่ขึ้นเราก็ค่อยๆเลือก connect นะครับ เสร็จแล้วกลับไปที่หน้า register ลองนะครับ อันนี้เป็นตัวโทษด้วยนะครับ ถ้ามันกลับด้าน อันนี้เป็นตัวที่เราทดสอบกันเมื่อคราวที่แล้วนะครับ ที่เราสร้างมา ต้องลองไปดูคลิปหลังๆ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมทำคลิปไว้วิธีการ add สินค้าเข้าไปใน Star นะครับ สมมติสินค้ามี 2 อย่างนี้นะครับ เลือกเลย ตึ้งนะครับ 5,000 จ่ายด้วยอะไร สมมติว่าจ่ายด้วย credit card แล้วก็เลือก credit card payment นะครับ ก็สมมติว่า 5,000 ก็ใส่ 5,000 นะครับ 5 นะครับ แล้วก็ payment ปึ๊บ นะครับ ทีนี้เราก็มาเลือก print receipt ตึ้ง เดี๋ยวดูนะครับ มันก็จะออกมานะครับ เป็นการ์ด 5,000 บาทนะครับ อันนี้เป็น receipt ของตัวSquare นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ผมจะลองอีกโปรแกรมหนึ่งนะครับ ก็คือตัว Vend นะครับ ตัว Vend ก็ใช้กับเครื่องพิมพ์เตอร์รุ่นนี้ได้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับก็เดี๋ยวเข้าไปดูที่ setting ก่อนนะครับ ทีนี้ Vend ก็หน้าตาคล้ายๆกันกับ Square แต่ว่าฟีเจอร์เยอะกว่า ในหลังบ้านนะครับ ทีนี้เราก็ไปที่ setting เหมือนกันเลยครับ ดูคล้ายๆกันมาก เราก็ไป general setting hardware นะครับ ก็เลือกมันก็จะเห็น printer อยู่แล้ว ถูกไหมครับหรือเราเลือก add printer ก็ได้ แต่ว่าเราก็ถ้าเลือก add มันก็จะไปต้องไปใส่ เราก็แค่เลือกรุ่นนะครับสมมติเราเลือกรุ่นที่เราต้องการปุ๊บ เห็นไหมครับ มี MPOP ด้วย มี 220 ด้วย พอเลือกเสร็จมันก็จะเข้ามาอยู่ในนี้นะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวลองปริ้นนะครับ เราก็ลองดูเลย Sales Screen สั่งชานะครับที่แล้วเราก็สั่ง combo เป็นชากับกะทิชากับกาแฟใช่ไหมครับ สั่งกาแฟแยกด้วยก็ได้นะครับ แล้วเราก็เลือก Pay นะครับ อันนี้เป็นของตัว Vend นะครับ ทีนี้เราก็เลือกที่เราต้องการ เช่น cash ปึ้ง เลือก cash นะครับ จะ print receipt ไหมก็เลือก print นะครับไปลองมาดูกัน มันก็จะออกเป็นอย่างนี้ ตึ๊ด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 มีบาร์โค้ดด้วย อันนี้ดูละเอียด ตายแล้วผมกดไป2ครั้งนะครับ ก็ receipt ค่อนข้างละเอียดมากนะครับ ของตัว Vend มากกว่าของ Square นะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันอีกอันหนึ่ง ซึ่งอันนี้ผมยังไม่แน่ใจ เพราะว่าในส่วนของเจ้าของโปรแกรมเองเขาบอกว่ามันยังไม่ support นะครับ ก็คือ Store Hub ลองดูครับ 5141 มั้งครับ ใช่เอง นะครับ อันนี้เป็น Account Trial ที่ผมเอามาลองเล่นนะครับ ลองไปดูที่ Setting ทีหนึ่ง Printer มันเห็นนะครับ คือมันเห็น แต่ว่าจริงๆแล้วเจ้าของโปรแกรมเขาบอกว่ายังไม่ Official ว่าใช้ได้ ไม่ใช่ Official คือเขาไม่ได้มีลงอยู่ในเว็บว่า Support นะครับ ลองกันดูนะครับ มีสินค้ามีอันเดียวเอง เดี๋ยวผมสั่งสัก 2-3 รายการนะครับ แล้วก็ ตึ๊กนะครับ เว้นเป็นแบบนี้ หน้าตาเป็นแบบนี้ เลือกเป็น เงินสด อ้าว ไปโดนอะไรเข้าแล้ว ปึ๊บ เว้นออกมาไม่ได้จริงๆด้วย ไม่ได้ครับ เว้นใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องไม่ใช่เว้น Store Hub ใช้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าลูกค้าที่ใช้ Store Hub อยู่เนี่ย เอาไปใช้กับ MPOP กันค่อนข้างเยอะครับ กระดาษที่มีสีแดงแปลว่ากระดาษจะหมดแล้วนะครับ ไม่ได้แปลว่าเครื่องมันปริ้นสีแดงออกมาได้นะครับ ครับ หลักๆก็ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับรุ่น SMS 220i นะครับ ก็เดี๋ยวผมขอจบรีวิวของวันนี้ก่อนนะครับ ตอนที่ 2 ก็จบลงแล้ว แล้วก็อย่าลืม subscribe นะครับ เดี๋ยวผมจะมีสินค้าอื่นๆมารีวิวอีก นะครับ ขอบคุณมากที่รับชมครับ